ภายในปี 2022 ลาวเฮาผลิตธนบัตรออกมาใช้ถึง 4 รุ่นเนาะหลายท่านก็อาจจะฮู้อยู่แล้วถ้าว่าเงินในระบบมันมีหลายจนเกินไปอาจจะส่งผลให้เงินเฟ้อเนาะก็คือในปัจจุบันหลายท่านก็ฮู้อยู่แล้วว่าเงินกีบกำลังอ่อนค่า
จึงกับ Laos News must be here Laos today.
สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการ Laos Today สำหรับท่านใดที่ว่าบ่อยากพลาดข่าวสารประเทศลาวอย่าลืมกดติดตามช่องของเฮาไว้และสำหรับหัวข้อที่ว่าเฮากำลังอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็คือเรื่องของกระแสดราม่าที่ว่าทางลาวเฮาปล่อยธนบัตรใบใหม่ออกมาใช้ในปัจจุบันเนาะก็คือใบ 50,000 กีบและก็ใบ 100,000 กีบที่ใช้กันใหม่ๆเนาะในช่วงเวลานี้เลยก็คือมีกระแสเรื่อง ของโซเชียลที่จับผิดเรื่องของการดีไซน์เรื่องของตำแหน่งของ object อย่างต่างๆที่ว่าอยู่ในใบเงินเนาะและก็รวมทั้งตัวหนังสือที่ว่ามันกำลังเป็นดราม่าก็คือดังที่เราเห็นในตอนนี้เนาะ ก็คือดราม่าเรื่องของตัวหนังสือ 50,000 กีบที่ว่ามันบ่ถูกเนาะคือดังที่เราเห็นตามภาพมันก็บ่ถูกแท้แหละแต่ว่าในใบเงินตัวจริงนี่มันก็ถูกต้องแล้วเนาะคืออันนี้มันอาจจะเกิดจากมุมภาพและเรื่องตัวนี้นี่หลายคนก็ เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเนาะซึ่งว่าบ่ได้เห็นเงินตัวจริงแต่ก็วิจารณ์ไปก่อนอันนี้ก็บ่อยากดีปานใดเนาะเพราะว่าตอนนี้ทางการหรือว่าธนาคารกลางเพิ่นได้ออกมาชี้แจงไปที่เรียบร้อยว่าธนบัตรใบ 50,000 กีบบ่ได้พิมพ์ผิดตัวหนังสือนี่ถูกต้องเนาะแต่ว่าอาจจะเกิดจาก มุมภาพต่างๆที่ว่า เพิ่นถ่ายออกมา position มันอาจจะบ่ดีแสงมันอาจจะน้อยจนเกินไปเพราะว่าถ่ายจากโทรศัพท์เครื่องเดียวของเขาเจ้าเองแล้วก็เอารูปตัวนี้มาโพสต์แล้วก็กลายเป็นกระแสในปัจจุบันที่ว่าหลายคนก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าที่ผ่านมาเนาะทางการลาวก็ได้ปล่อยธนบัตรออกไป2รุ่นก็คือใบ 10,000 กีบแล้วก็ 20,000 กีบตั้งแต่เดือน 10 ที่ผ่านมาหลังจากที่ได้นำใช้ไปเดือน2เดือนก็รู้สึกว่ามีหลายอย่างที่ว่าหลายคนก็อยากตำหนิเนาะก็คือเรื่องของสีสันแล้วก็ดีไซน์นำ เรื่องของสีสันนี่เนาะ หลายท่านก็สิเห็นแล้วเนาะก็คือสีสันนี่มันจะจืดกว่าเงินที่ว่าเราเคยใช้ที่ผ่านมา เราบ่ฮู้ว่าเงินลาวนี่ผลิตอยู่ไสเนาะก็ที่แน่ๆคือผลิตอยู่ต่างประเทศเนาะแต่บ่ได้ผลิตอยู่ลาวแต่ช่วงหลังๆมานี่อยู่ลาวก็มีโรงพิมพ์เนาะก็มีโรงพิมพ์เงินที่อยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่แหละใกล้สตูดิโอของเฮานี่เนาะ แต่ว่าสีของเงินที่ว่าเฮา ใช้ในปัจจุบันมันจืดเนาะ คันเบิ่งห่างๆหน่อยหนึ่งมันจะคุมโทนด้วยสีขาวหมายความว่ามันบ่ชัดเจนมันสีมันบ่แจ่มแจ้งคือกับแต่เก่าเนาะแต่เก่านี่สีมันแจ้งและสีสันมันก็ค่อนข้างชัดเจนหมายความว่าใบ 10,000 20,000 นี่สีสันมันจะบ่คือกันแต่ปัจจุบันเงินที่ออกมาใหม่ทั้งดีไซน์ทั้ง สีสันใกล้เคียงกันเฮ็ดให้เกิดความสับสนหลายเนาะเพราะว่าดีไซน์มันก็ค่อนข้างเป็นสมัยใหม่แล้วเพราะว่าเพิ่นอัปเดตมาใหม่เนาะก็คือเรื่องของเส้นนิรภัยต่างๆก็เพิ่มให้มันชัดเจนขึ้นและก็เรื่องของ นวัตกรรมที่มันต้านการปลอมแปลงอย่างนั้นก็เฮ็ดให้ดีขึ้นกว่าเก่าแต่ว่าเนาะถ้าเบิ่งจากตัวเงินแท้ๆนี่เนาะตัวธนบัตรแท้ๆมันคล้ายๆกับเฮาเอาเงินแท้นี่ไปก๊อปปี้สีและเอามาเบิ่งเนาะมันจะลักษณะสีที่มันบ่ชัดเจนแบบนั้นบ่แน่ใจว่ามันเป็นดีไซน์ของเพิ่นหรือว่าเกิดจากขบวนการผลิตเนาะเพราะว่าตัวนี้บ่แน่ใจว่าผลิตอยู่บ้านเฮาบ่คันผลิตอยู่บ้านเฮานี่ถ้าเทียบคุณภาพมันน่าจะบ่สู้ต่างประเทศเนาะแต่ว่า เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของ วัสดุที่นำใช้นี่เฮามั่นใจว่ามันเป็นวัสดุที่เป็นสากลอย่างแน่นอนเนาะเพราะว่า ເຮົາກໍເຫັນໃບເງິນທີ່ວ່າອອກມາເນາະ ໃບແທ້ນະ ເຮົາເຫັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ອັນນີ້ກໍຄືເລື່ອງຂອງດຣາມາທີ່ວ່າມັນເກີດຂຶ້ນໃນປັດຈຸບັນ ເລື່ອງຂອງທະນະບັດເນາະ ກໍຄືທາງການອອກມາຢັ້ງຢືນແລ້ວວ່າມັນບໍ່ໄດ້ຜິດໃນເລື່ອງຂອງຕົວໜັງສື ແຕ່ເນາະ ເລື່ອງຂອງດີຊົງດີໄຊທີ່ມັນໃກ້ຄຽງກັນ ແລະ ເກີດຄວາມສັບສົນນີ້ ອັນນີ້ໜ້າຈະແກ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນໄດ້ພິມເງິນແລ້ວກໍອอกໄປສັນຈອນໃນຂອດຈະລາຈອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ໃນປັດຈຸບັນເຊື່ອວ່າຫຼາຍຄົນໄດ້ໃຊ້ໄດ້ສອຍກັນໄປແດ່ແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າສຳລັບຂ້າພະເຈົ້າແມ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ໃຊ້ ເນື່ອງຈາກວ່າສ່ວນໃຫຍ່ເຮົາຈະໃຊ້ເງິນດິຈິຕອນເນາະ ກໍຄືຢູ່ໃນແອັບຂອງທະນາຄານ. ແລະ ບັນຫາຕໍ່ມາເນາະ ທີ່ເຮົາຢາກເວົ້າກໍຄືເລື່ອງຂອງການມີເງິນຢູ່ໃນລະບົບຫຼາຍຈົນເກີນໄປ ມັນກໍສົ່ງຜົນເຮັດໃຫ້ເງິນເຟີ້ໄດ້ເນາະ ຄືຮູ້ກັນແຫຼະ ມັນບໍ່ສະເພາະແຕ່ເງິນດອກ. ຖ້າວ່າສິນຄ້າປະເພດໃດປະເພດໜຶ່ງທີ່ມັນຢູ່ໃນຕະຫຼາດ ແລະ ມັນມີຫຼາຍເກີນໄປເນາະ ກໍຄືແບບຜະລິດມາເກີນຄວາມຕ້ອງການ ສິນຄ້ານັ້ນກໍຈະເຮັດໃຫ້ລາຄາຕົກລົງ ລາຄາຖືກລົງ. ແຕ່ກົງກັນຂ້າມກັນ ສິນຄ້າໃດທີ່ວ່າເປັນທີ່ຕ້ອງການຂອງຕະຫຼາດ ແຕ່ຜະລິດໃນຈຳນວນທີ່ໜ້ອຍ ກໍຈະເຮັດໃຫ້ລາຄາຂອງສິນຄ້ານັ້ນມີຄ່າຂຶ້ນເນາະ. ແລະ เงินกีบก็คือกันเนาะ ຖ້າວ່າເຮົາຜະລິດເຂົ້າໃນລະບົບຫຼາຍຈົນເກີນໄປ ມັນກໍເປັນໜຶ່ງປັດໄຈ ທີ່ຈິງມັນມີຫຼາຍປັດໄຈທີ່ສົ່ງຜົນເລື່ອງຂອງຄ່າເງິນ ແຕ່ວ່າການທີ່ມີເງິນໃນລະບົບຫຼາຍໆ ກໍອາດຈະເຮັດໃຫ້ເງິນເຟີ້ ຄືກັບບາງປະເທດທີ່ເຂົາເຈົ້າມີບັນຫາເລື່ອງເງິນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຊິມບັບເວ ຫຼືວ່າພວກເວເນຊູເອລາ ທີ່ວ່າເງິນເຂົາເຈົ້າຄ່ອນຂ້າງຈະອ່ອນຄ່າ ເວລາເອົາໄປໃສກໍເປັນຟອນໆນະເນາະ. ອັນນັ້ນກໍຄືມີເງິນໃນລະບົບຫຼາຍເກີນໄປ ແລ້ວກໍເລື່ອງຂອງບັນຫາເສດຖະກິດທີ່ມັນມີຜົນກ່ຽວກັບຄ່າເງິນເນາະ. ແລະ ຄືລາວເຮົານີ້ຜະລິດເງິນອອກມາໃໝ່ສີ່ລຸ້ນເນາະ 10,000 ກີບ 20,000 ກີບ 50,000 ກີບ ແລະ 100,000 ກີບ ທີ່ປ່ອຍເຂົ້າໄປໃນຕະຫຼາດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຄືກໍຢູ່ໃນຂອດການຈະລາຈອນຂອງເງິນໃນປັດຈຸບັນ. ແຕ່ເງິນຕົວເກົ່າທີ່ເຄີຍໃຊ້ຜ່ານມາເນາະ ທັງສີ່ລຸ້ນນີ້ກໍຍັງໃຊ້ຕໍ່ໄປ ແຕ່ເຮົາເຊື່ອວ່າເງິນມັນກະຢູ່ໃນລະບົບຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນອາດຈະຕົກເຮ່ຍເສຍຫາຍ ໄຟໄໝ້ແດ່ ຈີກຂາດແດ່ ແລ້ວກໍເອົາໄປເຮັດຢ່າງອື່ນທີ່ມັນບໍ່ຖືກເປົ້າໝາຍຂອງການນຳໃຊ້ຂອງເງິນຫັ້ນນະ ກໍຈະເຮັດໃຫ້ເງິນມັນເສຍຫາຍອอกຈາກລະບົບ. ສະນັ້ນການພິມເພີ່ມເນາະ ເຂົ້າໃນລະບົບອີກກໍຈະເປັນສິ່ງທີ່ດີ ເພາະວ່າປ້ອງກັນບໍ່ໃຫ້ເກີດພາວະເງິນຝືດ. ຖ້າວ່າເງິນໃນລະບົບມີໜ້ອຍເກີນໄປ ແນ່ນອນມັນເກີດພາວະເງິນຝືດ. ເງິນຝືດກັບເງິນເຟີ້ມັນຈະແຕກຕ່າງກັນເນາະ ຫຼາຍທ່ານກໍພໍໜ້າຈະເຂົ້າໃຈເນາະ. ເງິນເຟີ້ກໍຄືຄ່າເງິນມັນອ່ອນ ມັນຕົກລົງເນາະ. ຖ້າວ່າເງິນມີຫຼາຍຈົນເກີນໄປ ອາດຈະບໍ່ເປັນທີ່ຕ້ອງການເທົ່າທີ່ຄວນ ຫຼືວ່າເງິນທີ່ມັນໜ້ອຍເກີນໄປກໍເຮັດໃຫ້ເງິນຝືດ. ສົມມຸດວ່າເຈົ້າກໍຫາໄດ້ ຂ້ອຍກໍຫາໄດ້ ແຕ່ຂ້ອຍກໍເກັບໄວ້ຢູ່ເຮືອນ ຜູ້ນີ້ໄດ້ກໍເກັບໄວ້ຢູ່ເຮືອນ ກໍຄືບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໃນລະບົບທະນາຄານ. ການສັນຈອນ ຫຼືວ່າການໝູນວຽນຂອງເງິນມັນກໍຈະໜ້ອຍລົງ ເຮັດໃຫ້ເກີດພາວະເງິນຝືດ. ສະນັ້ນເນາະ ມີຄວາມຈຳເປັນຕ້ອງຜະລິດເງິນເຂົ້າໃນລະບົບເພີ່ມເນາະ ອັນນັ້ນເຂົ້າໃຈໄດ້. ແຕ່ຖ້າວ່າເງິນໃນລະບົບມັນຫຼາຍຢູ່ແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າຄ່າມັນອ່ອນ ຄັນເຮົາມາພິມເຂົ້າລະບົບອີກເນາະ ມັນກໍຈະເຮັດໃຫ້ຄ່ານີ້ຍິ່ງອ່ອນລົງໄປຕື່ມ ເພາະວ່າເງິນກີບຂອງເຮົາໃນປັດຈຸບັນກໍຖືວ່າມີຄ່າທີ່ຕ່ຳລົງ ຖ້າທຽບກັບເງິນຕາຕ່າງປະເທດ ແລ້ວກໍມູນຄ່າໃນການໃຊ້ຈ່າຍເນາະ ມັນກໍຕ່ຳລົງ ກໍເກີດພາວະເລື່ອງຂອງສິນຄ້າທີ່ມັນແພງຂຶ້ນ ຈົນກາຍເປັນໄພຄຸກຄາມຊີວິດໃນປັດຈຸບັນເນາະ. ເພາະວ່າຫຼາຍຄົນກໍຮຽກຮ້ອງຕ້ອງການຢາກໃຫ້ທາງການຊ່ວຍແກ້ບັນຫາເລື່ອງປາກທ້ອງກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າບັນຫາອື່ນໆກໍສำຄັນເຊັ່ນກັນ ແຕ່ວ່າເລື່ອງປາກທ້ອງນີ້ຕ້ອງເປັນທີໜຶ່ງ. ອັນນີ້ກໍຄືສິ່ງທີ່ຫຼາຍຄົນຮຽກຮ້ອງໃນປັດຈຸບັນເນາະ. ແລະ ສຳລັບທ່ານທີ່ວ່າກຳລັງເບິ່ງລາຍການເຮົາຢູ່ ຄິດເຫັນຈັ່ງໃດກ່ຽວກັບທະນະບັດຂອງລາວທີ່ອອກໃໝ່ທັງສີ່ລຸ້ນເນາະ 10,000 ກີບ 20,000 ກີບ 50,000 ກີບ ແລະ 100,000 ກີບໃນປັດຈຸບັນ? ສຳລັບຂ້າພະເຈົ້ານີ້ກໍຍັງຖ້າເບິ່ງເນາະ ຖ້າວ່າເຫັນໃບ เงินแท้ๆ ດຽວຊິເອົາມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກບາດໜຶ່ງ ເພາະວ່າຕົວນີ້ເນາະ ດີໄຊມັນໃກ້ຄຽງກັນແຮງ ບางคนก็สับสน ຫຼາຍຄົນທີ່ໄດ້ຈັບແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍຖ່າຍລົงตามโซเชียลต่างๆ ມັນຈຶ່ງເກີດມີດຣາມາດັ່ງທີ່ເຫັນໃນປັດຈຸບັນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືສິ່ງທີ່ເຮົາຢາກຈະນຳສະເໜີທັງໝົດໃນມື້ນີ້ ຫວັງວ່າທ່ານຈະໄດ້ຮັບສາລະດີໆ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ວ່າເບິ່ງລายการเฮาอยู่เนาะ คิดว่ารายการของเฮานี่มีสาระหรือว่ามีประโยชน์ อยากส่งเสริม อยากซัพพอร์ต อยากจะให้กำลังใจกัน ก็อย่าลืมเนาะ กดติดตามช่อง เพราะว่าการกดติดตามช่องนี่เป็นช่องทางเดียวแท้ๆ ที่จะเฮ็ดให้ทีมงานของเฮามีรายได้ และมีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆ หรือท่านใดที่ว่ามีคำคิดคำเห็นที่มันแตกต่างออกไป หรือว่าท่านคิดจั่งใดเกี่ยวกับเงินหรือว่าธนบัตรของลาวที่พิมพ์ออกมาใหม่ อยากแสดงความคิดความเห็นหยังก็สามารถฝากไว้ได้เลยภายใต้คอมเมนต์ของเฮา แต่เฮาขออย่างหนึ่ง ขอให้มันเป็นทางบวก ถ้าการตำหนิติเตียนเพื่อให้มีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เฮาก็ยอมรับเนาะ เฮาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ขยายต่อเพื่อให้มันเกิดผลเนาะ แต่ต้องขอให้มันเป็นสิ่งดีเนาะ คันว่าอันใดที่มันติดลบหลายก็ อันนี้ก็ขอนำบ่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ เพราะว่ามันสิกระทบทั้งผู้มาเม้นแล้วก็โตข้าพเจ้านำเองเนาะ ก็คือรายการอาจจะปลิวได้ และสำหรับท่านใดที่ว่าอยากรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายขึ้น ทักมาเลย Facebook ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้ จะตอบทุกข้อความที่แชทมาเนาะ อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาด้วยการกดติดตามช่อง ขอขอบใจ
Subscribe my channel to support our team and watch more video.